ยอง ช่วงแม่ย่าเข้าครัว มีเมนูแบบง่ายๆมาแนะนำไข่ตุ๋นเกาหลีสไตล์แม่ย่ามาเบิ่งกันเลยว่าใส่ส่วนผสมหยังแน่หนึ่งถ้วยก็สิใส่ไข่อยู่สองหน่วย ต่อไปก็ใส่เกลือเกาหลีจ้า เกลือตัวนี้เอาไว้สำหรับย่างสิมีความนัวแหน่จักหน่อย ใส่น้ำปลาลงไปเพิ่มความหอม อันนี้เป็นสูตรที่แม่ย่าเฮ็ดไว้ให้เบนกินตอนเช้าแทบจะทุกมื้อเลยจ้า ต่อไปใส่นมจืดจ้า บีบลงไปอย่างละสามจืด คนให้เข้ากันจ้าบัดทีนี้ ต่อไปก็เติมน้ำเปล่าลงไป เอาให้เต็มถ้วย ขั้นตอนสุดท้ายที่ลืมบ่ได้ก็ต้องใส่หอมซอย ต้นหอมใหญ่เอามาซอยบางๆ แล้วเอาไปโรยในไข่มื้อนี้เฮ็ดหลายถ้วยแหน่จักหน่อยหลานๆมาบ้านมากินเมนูนี้แฮงลีเองก็ขาดเมนูนี้บ่ได้เด้อ เวลากินเมนูอีหยังที่เผ็ดๆก็มักสิสั่งไข่ตุ๋นตบท้ายตลอด ปรุงเสร็จก็เอาไปเวฟห้านาที ไข่ตุ๋นสุกแล้วจ้า ควันถ้วยๆเลย เนื้ออาจจะบ่ได้เนียนนะคะ เพราะว่าบ่ได้กรอง เป็นเมนูบ้านๆที่สามารถเฮ็ดกันได้ จะบอกว่าแซ่บแฮงกินตอนร้อนๆนี่โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ ลองเอาไปทำตามกันเบิ่งเด้อ อันยอง